Bajaj Dominar 400 คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในกลุ่มผู้ขับขี่ที่ต้องการความแรง ความดุดันและราคาที่จับต้องได้มอเตอร์ไซค์สไตล์สปอร์ตทัวริงจากอินเดียรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมือง และการเดินทางระยะไกลพร้อมทั้งมาพร้อมสมรรถนะที่น่าประทับใจเกินราคา เครื่องยนต์แรงจัด 373 cc ที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย Dominar 400 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ขนาด 373.3 cc แบบ 1 สูบ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งพัฒนามาจากพื้นฐานของ KTM Duke 390 โดยสามารถผลิตแรงม้าสูงสุดได้ประมาณ 40 แรงม้าที่ 8,650 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด 35 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีส่งผ่านกำลังผ่านระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อม slipper clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาลดเกียร์เร็วๆ การออกแบบที่ลงตัวระหว่างความสปอร์ตและความเป็นทัวริง รูปลักษณ์ของ Bajaj Dominar 400 โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ดูบึกบึนแข็งแรงและมีความสปอร์ตเส้นสายตัวถังดูมีมิติและโฉบเฉี่ยว พร้อมไฟหน้า LED แบบ Full LED Headlamp ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เบาะนั่งแบบแยก 2 ตอนเน้นความสบายสำหรับผู้ขี่และผู้โดยสาร เหมาะสำหรับการขับขี่ระยะไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ช่วงล่างที่มั่นคงขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนของ Dominar 400 ถือว่าให้ความมั่นใจในการขับขี่เป็นอย่างมาก โดยด้านหน้าใช้โช้คอัพแบบหัวกลับ Upside Down Fork ขนาดใหญ่ให้ความนิ่งและแน่นในการเข้าโค้งหรือขับขี่ด้วยความเร็ว ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยว โมโนช็อค ที่สามารถปรับค่าได้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนที่ขรุขระ ระบบเบรกมาพร้อมดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel ซึ่งช่วยเสริมความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่โดยเฉพาะในสถานการณ์เบรกกระทันหัน หรือบนพื้นถนนที่ลื่น เทคโนโลยีครบครันพร้อมมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ Dominar 400 ยังมาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มระบบ ซึ่งแสดงข้อมูลอย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันระยะทาง และมีฟังก์ชันการแจ้งเตือนต่างๆที่ชัดเจนทันสมัยรวมถึงการแสดงเกียร์และไฟเตือนการเปลี่ยนเกียร์อีกด้วย ในรุ่นล่าสุดยังมีการเพิ่มพอร์ต USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์พกพา ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องใช้งาน GPS หรือสมาร์ทโฟนระหว่างเดินทางไกล เหมาะกับใคร Bajaj Dominar 400 ถือว่าเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่มีพลังในการขับเคลื่อนสูง มีฟีเจอร์ครบในราคาที่คุ้มค่าเหมาะกับทั้งนักบิดหน้าใหม่ที่ต้องการอัปเกรดจากรถเล็ก ไปจนถึงนักเดินทางที่ต้องการรถทัวริงในงบประมาณจำกัด ด้วยพละกำลังและฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาเกินราคา Dominar 400 จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในกลุ่มรถ Naked Class 400 cc จุดเด่นที่ทำให้ Dominar 400 โดดเด่นในตลาด นอกจากราคาและสมรรถนะที่น่าประทับใจ Dominar 400 ยังโดดเด่นในเรื่องของความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงเท่ากับรถยุโรปหรือญี่ปุ่นในระดับเดียวกัน ด้วยพื้นฐานเครื่องยนต์ที่ผ่านการพัฒนาจาก KTM ทำให้มั่นใจในคุณภาพ และที่สำคัญคืออะไหล่หาได้ง่ายในไทย โดยมีศูนย์บริการของบายาจกระจายอยู่หลายจังหวัดทั่วประเทศ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือความสามารถในการเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ ด้วยถังน้ำมันขนาดใหญ่ 13 ลิตร และอัตราสิ้นเปลืองที่ดีพอสมควร ทำให้ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ และสามารถวิ่งต่อเนื่องได้หลายร้อยกิโลเมตร สรุปตัวเลือกที่คุ้มค่าในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ 400 ซีซี Bajaj Dominar 400 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความสบายและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวพร้อมทั้งมีราคาที่ไม่สูงจนเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ถ้าคุณกำลังมองหารถสปอร์ตทัวริงที่มีสมรรถนะดี ขับสนุกขับไกลได้และดูแลไม่ยาก Dominar 400 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม